เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่เกมสร้างความสามัคคีอีกครั้งนะครับในตอนที่สองนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Pico Park นะครับก็สำหรับวันนี้ครับเอ่ออยู่กับห้าคนเช่นเดิมนะครับเพิ่มเติมเลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับก็จะมีผมนะครับตัวสีฟ้าตัวนี้นะมีบูมบูมตัวไหน
ตัวเหลือง
บูมตัวซ้ายสุดนะตัวเหลืองบอยจะเป็นตัวสีเขียวนะครับเล็กจะเป็นตัวสีแดงเบเกตจะเป็นตัวสีม่วงเบเกต
อารู
อ่าแล้วพีนะครับเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเอ่อที่จะพีนี่เป็นคนที่ฉลาดที่สุดนะครับเป็นบรรดาพวกเรานะครับเลย
เฮ้ย เล่นไม่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
มาสู่
มาสู่อีกเหรอ
คนที่เจ็ด
เอาไปอีกคนเนี่ย
เอาสู่เล่นด้วย
เด็กมันดู
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรามีผู้เล่นใหม่สองคนนะรวมคนฉลาดทั้งนั้นเลย
แน่นอน
พีต้องเป็นผู้นำ
สามัคคีคือพัง
พระสุ
ไอ้สีชมพูด้วย
สีชมพูมันเหมือนมึงเล่นอมองอัดอยู่ นี่ต้องมีไอ้อ้ำมาได้ครบเลย โอเค อธิบายให้พวกมึงสองคนเข้าใจกันในเมื่อพวกมึงเป็นผู้เล่นใหม่เว้ยก็คือเกมเนี่ยเราจำเป็นต้องสามัคคีกันมากเว้ยพวกเราสามัคคีกันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพวกเราก็ฉลาดด้วยเว้ย
ใช่
ใช่พวกเราเป็นคนฉลาดทีนี้เราจะต้องแก้ปัญหาโดยการที่เราจะต้องทำตามเงื่อนไขของเกมนี้เว้ยอ่ะโอเคทีนี้เราจะไปที่ด่านหก
เราไปเริ่มด่านสองเลยไหมแบบกลับให้มันไปลองเล่น
ไม่ไปไม่ไปด่านห้า
เอาด่านหกเลย
ด่านหกเลยเหรอ
เรา part ที่แล้วเรา part ที่แล้วเราไปด่านนู้นแล้ว
จัดไปกูผ่านด่านห้ากันแล้ว
ไม่
หกหนึ่ง
โอ้ยใครเป็นใครวะเนี่ย
สีฟ้า
เรียนรู้กันหน้างาน
สีฟ้าต้องดันโอเค
สีฟ้าต้องดัน
สีฟ้าต้องดันว่ะเอาเรื่อง
สีฟ้าดัน
โอเคอ่า
เกมดันดิ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ายืนบนหินดิ ไปไอ้พวกตัวประกอบ
มึงก็ดันดิเออเนี่ย
โอ้ยอย่าไปกูนะ
ไม่ให้ดัน
แล้วไงต่อ
เออ
เราอ๋อตอนเราต้องส่งสีแดงขึ้นไปต่อสีแดงคือใครไอ้เหี้ยเล็ก
กูเองกูเอง
เอ้าแล้วทำไมไอ้เหี้ยสีสี
แม่กูแม่แม่กูขึ้นเลย
แล้วกูจะขึ้นยังไงอะ
ไม่ใครไปไหนอย่าไปดิอย่าไปดิ
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่เจมส์
เดี๋ยว
ไม่แล้วกูจะขึ้นยังไง
ดันผิดทางเราต้องให้ไอ้แดง
อ๋อต้องเอาสีแดงเอา
เอาไงดีอะเอา
เอาจบแล้ว
ลีลีได้ปะเนี่ย
reset
ลีทำไง
ต้องรีแล้วเพราะว่า
โอเคโอเค
โอ้
เพราะพี่เจมส์ขึ้นไม่ได้
ค่อยๆเล่นเอา
ไป
รอรอรอสีฟ้าดันหน้าไปก่อน
ได้ได้
จะวิ่งนำทำไมไว้พวกโง่ถอยไปดิ
พี่พีพี่พีดำนำมาแล้ว
อ่ะแล้วทีนี้เอาสีแดง
เอาสีแดงขึ้นไปดันดัน
ให้กูขึ้นไปหน่อย
สีแดงขึ้นไปแล้วสีแดงสีแดงนั่นกลับมา
กลับมา
เอา
เออ
ไอ้ยังขึ้นได้อยู่โอ้ยังมีเหลี่ยมซิกขึ้นได้
โอเคเดี๋ยวกูจะไปลงล่างอ่ะ
ผมจะไปม่วงแล้ว
สีเขียว
เดี๋ยวค่อยๆดูด่านก็ดีค่อยๆ
ดูด่าน
ไม่พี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 ่ต้องโดดขึ้นไปตรงนั้น
ส้ม
ต้องต้องส่งต้องส่งไอพีขึ้นไปอ่ะ
ให้พี่พี่โดดไปฝั่งนู้น
ใช่ต้องให้พี่พีโดดขึ้นไป
ไป
สีชมพูด้วยว่ะ
กูด้วย
แล้วกูต้องทำไงต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูด่าน
ดูไปดูด่านก่อนไปดูด่านก่อน
เดินเดินเดินมาดูก่อนเดินมาดูก่อนโอเคมีกุญแจตรงนี้
โอ้
โอ้โห
สีฟ้าต้องไป
สีฟ้า
เอาไงดี
ต้องเอาเอาไง
เอาเอามึงเอาเอาสี
เนี่ยต้องต้องต่อตัว
รู้ละรู้ละรู้ละ
ต้องต่อต้องต่อ
เออนั่นแหละ
อ่า
สีชมพู
ค่อยๆดันค่อยๆดันมา
อย่าอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะ
อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงพอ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 
ไม่ต้องล่วงดิ
นี่ต่อต่อตัวต่อตัว
แล้วก็ต่อ
แล้วสีส้มมา
สีส้มมึงใจเย็น
รอก่อนรอก่อนรอ
ดูด่านก่อนดูด่าน
ด่านด่านเป็นไงวะทำไงต่อ
อย่าดันดิอย่าดันดิ
อ่ะลองลองลองลงไปสุดเลยก็ได้อย่าเพิ่งดัน
ทำไมทำไมมันต้อง
อย่าดันไอพี่มาโดนมาพี่
พี่พี่พี่ตามมาดิ
แล้วถ้าสีส้มทำอะไร
เออ
โอ้ เราทำไงอ่ะ
เพราะพวกมึงเลย
เรายังได้อยู่ป่ะ
ไม่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้กับได้กับเหลืองไงนี่ไง
มันต้อง
กูรู้ละกูรู้ละเราเราต้องเข็นแต่ไอหินแต่ละอันอ่ะมาทับกันโอเคโอเค
โอเค
ใช่แล้ว
ต้องเข็นสีส้มสีส้ม
สีเหลืองก่อนสีเหลืองก่อนอันดับแรก
สีเหลืองไปไป
โอเคสีเหลืองต้องเป็นฐาน
ผมมาประจำที่ก่อน
พวกกูขึ้นไปด้วย
อ๋อไอ้สีเหลืองสีเหลืองกลับมาก่อน
กูรู้กูรู้แป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาเหลืองไปเอาฟ้าก่อนดิเพราะว่าฟ้ามันอยู่บนสุด
และจะไอ้นี่จะ
เออวันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เราเราเรา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วย้อนกลับมาแล้วย้อน
ใช่เราต้องไปเอาบนสุดก่อนไม่ใช่
โอ้สับสนเหลือเกิน
กูกูต้องไปเอาตรงนู้นก่อนใช่ไหมให้พวกมึงอยู่ต่อจากหัวกู
มาเร็วอย่าอย่างโง่อย่างโง่วิ่งมา
ตามมา
ดูดูต้องไปฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้นเอานู้นก่อนเอานู้นก่อนเอานู้นก่อน
โอเคโอเค
อ่ะ
ไม่ใช่เหรอวะ
ไปถอยหลังกลับมาถอยหลังกลับมา
ใช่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 
เดี๋ยวเพิ่ง
ก็ถ้าเกิดก็จะพี่เอาล่างสุดก่อนแล้วพี่จะอ๋อเออมันเอาล่างสุดก่อนนี่หว่า
พี่ต้องเอาสีไอ้ม่วงกับเขียวไปก่อนต้องเอาม่วงมาก่อนเอาม่วง
ไม่งั้นมันจะขึ้นมาไม่ได้พี่
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะชนนี่นี่
อ๋อต้องต้องให้คนสีม่วงออกไปก่อนใช่ไหม
สีม่วงต้องจัดการก่อน
เราไม่เราเราแค่ยืนรอประจำจุดแล้วให้พี่บูม
ใช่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 
โอเค
แต่พี่พีต้องขึ้นไปนู่นแล้วก็สีชมพูด้วย
สีชมพูต้องไปอยู่ตรงนู้น
ผลักเลย
สีชมพูต้องไปฝั่งนู้น
สีชมพูต้องไปด้วย
เออ
ไปเตรียมอยู่ที่จุดตัวเองแล้วก็ค่อยดันทีละ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงหัดสมองโตมันดิ
โอเคพร้อม
โอเคแล้วสีเขียวต่อ
เดี๋ยวดันแล้วไปเรื่อย
พวกมึงถอยมาหน่อยถอยดึงกลับ
เดี๋ยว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 
ให้มัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันดึงไม่ได้แล้วปะ
มันดึงไม่ได้มันดึง
ฮะอะไร
หายละ
อะไรอะไร
มึงดูฉลาด
แล้วไอ้แล้วไอ้บูมจะขึ้นมายังไง
ก็กูเลยบอกให้ดึงกลับมาได้ไง
เออเราทำเป็นเราก็ทำเป็นขั้นบันไดดิ
ไม่สีสีม่วงดันออกนิดนึง
แล้วดันดัน
ไม่ไม่
สีม่วงลงไป
ถอยถอยถอยมาถอยมา
สีม่วงลงไปดันอ่ะ
ถอยมาลงลงลงไปดันออกมา
โอเคโอเคต้องกลับกลับมาดัน
อย่าอย่าอย่าเอาสีเขียว
อย่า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 
เฮ้ยดันไอ้สีเขียวดันไอ้เหี้ยสีเขียวดันไปก่อนดิ
สีเขียวมันเดินกลับมาดิเดินกลับมาเดินกลับมา
เออ
ตีหัวกู
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ้าของคนเนี้ยมาดิ
ไอ้เหี้ยม่วง
สีม่วงลงไป
เหี้ยม่วงลงไปต่อตัวไอ้สัตว์
ลงลงลงไป
เออเออดันอีกอีกเออนั่นแหละนั่นแหละ
มึงถอยมึงถอยไปมึงถอยไป
แล้วแล้ว
กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไป
ไอ้บูมต้องขึ้นทางนู้นป่ะทางซ้าย
เป็นเป็นเป็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องดันต้องดันกลับ
มาดันมาดันมา
อ๋อเอ้ยต้องดัน
ดันเข้าไปลึกกว่านี้ไหม
ดันมาดันมาอีก
เข้าไปลึกกว่านี้พี่
ให้มันเป็นขั้นบันไดใช่ป่ะให้มันเป็นขั้นบันไดโอเค
อ่ะโอเค
อ๋อมันติดตรงนี้
ติดแล้วกูติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วมันติดแล้ว
แล้วบูจะขึ้นกลับมายังไง
อ่ะต่อตัวเพื่อนไง
อ๋อโอเค
ตกตัวตกตัว
โอ
เค
ที่ดันเสร็จแล้วก็ลงมา
มามา
เสร็จแล้วลงมา
มาไม้กูไม้กูต่อตัวขึ้นไปต้องกลับไป
หมายความว่ายังไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะ
ตอนไปเข้าบันได
แต่ว่ายังไงนะ เออ
กูงงไปหมดแล้ว
ชีวิตมึงอยากงงดิ
กูขอคุณหมด
แล้วก็เจ๊จะเจ๊มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็พี่ก็ก็ไปดิ
แล้วพวกเราก็ต้องกลับ
อย่าอย่าดันกลับมาเออ
ไม่ไม่ไม่แล้วกูงงว่ามึงมึงจะขึ้นมายังไงอะ
ก็มันเป็นขั้นบันไดไง
เดี๋ยวพอนะ
ไต่ไต่
เดี๋ยวเดี๋ยวสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินก่อน
สีน้ำเงิน
อย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้ามาซ้อนกันดิ
โอ๊ย ทำไม่ได้แล้วไอ้สีไอ้สีชมพูสีชมพูเข็นไปก่อนต้องเข็นไอ้เหี้ยหินสีชมพูมึงอะ
กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป
เออเราเข็นเราเข็นหินมึงไปทางซ้ายก่อน
เออแล้วไปไปไปอีกไปอีก
เออ
แล้วก็สลับมึงก็สลับ
เออ
เออโอเค
เออ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้เดี๋ยวกูไปยืนให้เดี๋ยวกูไปยืนให้
เออต้องต้องขึ้นมายืนอีกคนนึง
ไปไปอยู่บนนั้นเจมึงอะ
ฮึบ
เออ
อ่า
อ่าคือพวกเราขึ้นไปอ้าวขึ้นไปยังไงวะ
เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาได้ป่ะวิ่งกลับมาได้ป่ะกลับมาได้ไง
วิ่งกลับมา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เจมโดนดึง
งั้น
พี่พีต้องลงมาก่อนวะ
ไม่ไม่ไม่ได้พี่ต้องลงไอ้ไอ้สองตัวล่างอะต่อตัวขึ้นไปข้างบน
พี่ต้องลงก่อนหรือว่า
เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
วันนี้ก็ไม่ได้ดิมัน
ไม่ได้สีเขียวต้องดันก่อน
ไอ้นั่นไอ้ม่วงไง
ไอ้ม่วงเหยียบเหยียบหัวกูหน่อยม่วง
ขึ้นไป
เออนั่นแหละ
อ่ะดิ
เอาละ
โดดโดดกลับไปได้ละ
อ่า
เอาทีนี้
แล้วแล้วทีนี้คือไอ้สีเขียวจะกลับมายังไง
สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งดิไอ้บุ๊คเข้ามา เออ
ถอยถอยไปถอยไปถอยไป
เออ
อ่ะแล้วแล้ว
ชมพูขึ้นไปเอาชมพูขึ้นไปก่อน
อ่ะชมพูลงมา
ชมพูลงมานะ
สอรี่เฮีย
เฮ้ยตอนนี้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกลับไปไม่ได้
จะกลับไปยังไง
อ่าไม่เป็นไรเราเรา
เรามีคนเยอะเรามีคนเยอะเอาลงมาก่อน
อ่ะลงนะลงนะ
เอาลงมา
เดี๋ยวต่อตัวไปก็ได้
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ก็ลงไปป่ะลงไปต่อตัวสีสีเขียวป่ะ
ลงลงลงมาให้กูต่อตัวลงมาให้กูต่อตัว
มึง
กูกูกูต้องลงไปด้วย
มึงต้องให้บูมไปไปจัดเซตข้างบนนั้น
กูต้องไปจัดเซตก่อนเว้ย
เออ
สวยแล้ว
กระโดดพร้อมกันไอ้ม่วงกระโดดไอ้ม่วงกระโดดไอ้ม่วงกระโดด
อึ๊บ
กูจะมึงโดด
มองมองอยู่ซ้าย
มงเฮ้ยมง
เฮ้ยมง
มง
เฮ้ยเราอาจจะต้องส่งไอ้เชี่ยสีชมพูอ่ะเจ้าของสีชมพู
เออ
ทำไงต่อ
ใจเย็นนะ
พี่บูมดัน
กินปล่อยไปได้อย่างเกียกกายไอ้สัส
ยี่เล็กหมดประโยชน์แล้วเยี่ยมึงอะ
อ่ากูกูดันก่อนป่ะ
เออมึงมึงได้ก่อน
แล้วกูกลับไปยังไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเรา
มาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพอไปถึงปลายงั้นเราก็ดันอีกฝั่งหนึ่งกลับมา
เลยนะ
ลงไปเลยลงไปเลย
โอเคแล้วพี่พี่พี่ไปอยู่ขวาเลยป่ะ
กูกูไปขวาป่ะ
เออมึงต้องไปอยู่ขวาใช่เดี๋ยวพวกมึงต้องต่อตัวกลับมาเว้ย
ใช่เหรอวะ
ไม่ก็เดี๋ยวต่อต่อต่อตัว
กูอยู่ซ้ายอยู่แล้วป่ะกูต้องอยู่ซ้ายกับพวกมึงเพราะบูมต้องดันไปไอ้บูมดันไปเลยดันดันดัน
แล้ว
ไอ้สีฟ้ามันดันลงมา
แล้วกูกลับไงอ่ะ
เออ
ไม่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 
เอาไปเบเกตไปเบเกตดิ
คือคือคือตอนขากลับเราก็ต่อตัวก็ค่อยๆดันทีละอันแต่ละอันที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อเป็นบันไดสวนกลับแล้วก็โดดไป
นั่นกูไปแล้วนะ
ลองลองดูลองดูเฮ้ยลองลองลองไปผลักฝั่งนู้นป่ะให้บูมผลักไปก่อนให้บูมผลักไปก่อนอ่ะ
แล้วสีน้ำเงิน
เออเออไปไปไปฝั่งฝั่งนู้นไปฝั่งฝั่งนู้น
ตัวก็ทับทับไอ้ยี่
จะจะจะ
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วสีน้ำเงินอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันมึงยืนยังไงอ่ะ
ได้อยู่ไอ้บูมเข็นเข็นไปทางขวาก่อนบูมเข็นทางขวาขวาขวาแล้วต่อตัวข้ามไปฝั่ง
ไปเดินเดินไปเดินไป
ไงวะพี่
ไม่ไม่บูมบูมเข็นไปทางขวาเลย
ไม่แล้วแล้วพี่แล้วพี่จะดันยังไง
ดันได้ดันได้ดันได้
ดัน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 
อีกอีก
ไหนดันดันดันโชว์เนี่ยพี่
ให้รู้ว่าดัน
ไม่แล้วแล้วมึงจะดันมาทางขวายังไง
แล้วถ้าแล้วถ้ามึงตกมาก็จีจีไม่เหรอ
อ๋ออีกูเข้าใจละเออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกูก่อนฟังกูก่อนกูขอร้องขอร้องขอร้องฟังกูก่อน
แล้วทำไมมึงถึงดันมันไปไว้อย่างนั้นนะกูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวฟังกูแป๊บนึงนะบูมดันออกขวาอีกนิดนึง
ดันออกขวาอีกนิดนึง
เออแล้วต่อตัวขึ้นไป
แล้วทีเนี้ยบูมต้องให้เบเกตอ่ะดัน
เราไปต่อตัวใช่ไหม
เออใครสักอย่างใครสักคนอ่ะดันต่อตัวให้บูมอ่ะไปดันเอากลับมาทางกูก่อน
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าบูมต้องดันกลับมาฝั่งนี้ก่อน
ถอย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 อย่าอย่ากระโดดพร้อมกัน
ไอ้เหี้ยมึงเป็นบันไดให้บูมมาดิ
เออสีม่วงอ่ะต้องโดด
สีม่วงอีกคน
ไม่ใช่ไปต่อให้อ่ะกูไปต่อให้สีม่วงขึ้นมาขึ้นมา
ผมต้องเป็นบันไดให้เขา
เออ
ไปฟัง
อ๋อ
แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะต้องเอาไอ้เหี้ยสีส้มอ่ะมาให้กูยืนได้พอพอปึ๊บขึ้นขึ้นมาได้ปะ
เฮ้ยเกือบได้พี่เกือบได้ลอง
เจมส์
พี่พี่โดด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 เออ
ดันดันดันเออ
เป็นไงเป็นไงกูเอง
แล้วบูมมาแล้วบูมจะมายังไงเจมส์
ไงต่อพี่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ความ
คิดโง่โง่
ไม่อะไรกูผิดอะไรเนี่ย
ไม่
แล้วจะขึ้นไปยังไงพี่
ไหนให้บูมไปทำไม
แล้วกูจะกลับ
เจมส์
ทำไมจะกลับไม่ได้
เฮ้ยพี่บอยช่วย
ต้อง
มึงก็ดูขั้นบันไดดิ
ไม่ก็ให้ก็ให้ไอ้บอยมันเขียนสีเหลือไอ้สีเขียนนี้ไม่ได้หรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเออโอเคอะต่อดิต่อ
ไอ้บอย
ต่อกูไปดิ
ไอ้บอยขึ้นไปเขียนสีเขียวนิดนึงแล้วสีชมพูก็ต่อไอ้บอย
อ่ะ
กูขึ้นไม่ได้แล้วนะ
บูมบูมกระโดดได้ปะกระโดดรัวๆอ่ะกระโดดแล้วก็ดันมันขึ้นมา
ได้ไหม
เห็นปะ
โอ้โอ้
แล้วต้องแล้วต้องให้กูขึ้นไปดันที่ฝั่งล่าง
แล้วม่วงม่วงม่วงลงไปดันต่อหัวบุ้มบุ้มไปดันต่อหัวบุ้มเออ
ไม่ให้ให้มันดันหน่อย
โอเคให้กูขึ้นไป
ไอ้เหี้ยนี่ถ้าจะ
พวกมึงไม่ลงมาก่อนเหรอ
อันนี้อันนี้ด่านแรก
มามามา
แล้วกระโดดโดดโดดซ้อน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 คนหนึ่งโดดโดดโดดซ้อนชิดมุมชิดมุมเลย
เออ
แล้วก็ย้อน
ชีวิต
ไปแล้วก็ดัน
แล้วยังไงต่อ
แซดเค้ก
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ดัน
กูก็ไม่รู้
เฮ้ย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 อย่านะตรงนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ
วางแผนได้ดีนะ
ตรงนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ
กระโดดลงไปเลยเจ๊
ค่อยๆพี่ค่อย
เดี๋ยวนะ
ไม่แล้วเราแล้วเราจะกลับขึ้นไปยังไงอะ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเราพวกเราต้องมาอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดและทำให้เป็นขั้นบันไดตอนนี้เลยเว้ย
ใช่
ไอ้ไอ้สีม่วงดันไปหน่อยดันไปดันไปสีม่วงดันไปดันไปดันไป
อย่าอย่า
ดันม่วงดันไปเออนั่นแหละจุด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 
จุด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 
ดูแล้ว
ไอ้ไอ้
ลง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 
เราไปดิออกไปทางซ้ายดิออกไปดิออกไปออกไป
กระโดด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 
ชมพูโดดชมพูโดดแล้วแล้วก็ซ้อนแล้วก็ดันออกไปหน่อยนึงให้ให้เป็นบันไดย้อนกลับ
เออเออเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วแล้วยี่สีส้มไปไง
กระโดดขึ้นไป
โอเคแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยี่สีสีชมพู
อ่านั่นแหละ
อ่ะมารอมารออย่าอย่าโดดลงไปนะอย่าโดดลงไปนะ
บอยโดดบอยโดด
โอเคโอเคโอเค
ได้ได้ได้มันต่อได้มันต่อได้
โอ้
เฮ้ย
โอเค
เป็นบันไดย้อนกลับ
พี่เจม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้ว
ทีนี้
ดันให้ตรงดันให้ตรงดันให้ตรง
มันมันต้องเอามันต้องมันต้องเอาไอพีมาดันก่อนมันต้องเอาไอพีมาดันก่อนดิ
มึงต้องต้องมึงต้องต่อตัวให้กูอะ
ใช่ไอพีไอพีต้องมาอยู่ฝั่งขวา
มึงถอยไปพวกมึง
เดี๋ยวเราค่อยต่อตัวดันที่หลังก็ได้ป่ะไอ้จัดจัด
เราจัดจัดจัดขั้นบันไดก่อน
พวกมึงต้องทำเป็นขั้นบันไดให้กูไปต่อตัวไปขั้นบันไดให้กูขึ้นไปผลักนิดนึง
เออต้องต้องไปผลักก่อนเว้ยอ่ะให้ให้พีให้พี
พวกมึง
ต่อต่อแล้วเนี่ยต่อแล้วเนี่ย
ให้พีขึ้นทางซ้าย
ชมพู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 อีก
ผมไปต่อเป็นบันได
ไอพีสีสีส้มโอเคไปทางซ้าย
ต่อ
แล้วก็
ไม่ใช่
แล้วก็อีกสี
เออให้กูผลักนิดนึงปะนิดนึง
ไม่พีต้องอ้อมมาอีกฝั่งนึงเราต้องทำเป็นขั้นบันไดเอียงมาทางซ้าย
ให้สีแดงขึ้นไป
ไม่ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราจะเป็นบันไดชิดขวาตอนสุดไงพี่
โอเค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 
ไม่ต้องผลักแล้วดันไปเลยพอแล้วกลับมากลับมากลับมา
นิดนึงนะ
กลับมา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 
มันแทบยืนไม่ได้แล้วนะตรงนี้
เออกลับมาเลยกลับมาเลย
ไม่เราเราต้องทำเป็นบันไดยังไงนะ
เออ
มันพอมีเหลี่ยมบันไดไปทางขวา
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลยเอาลงมาเลย
เนี่ยต่อไปสีชมพู
ถอยถอยถอยหมดถอยหมดถอยถอยไปฝั่งซ้ายหมดถอยไปฝั่งซ้ายให้หมดดิออกจากหัวกูออกจากหัวกู
อ่ะบุมดันไอไอไอเอมาลงมาเดี๋ยวลงมา
เอาลงมาเลยเออ
มั่นใจนะ
เออมั่นใจแล้วไปไปสุดไปสุดไป
ไปเลยดันที่สุดเลยแล้วตอนนี้เราก็ดันทีละอันแค่นี้ก็ได้แล้ว
เออ
เดี๋ยว
ไม่สุดไม่สุด
อย่าอย่าอย่า
อย่าล่วงนะอย่าล่วงอย่าทำล่วงนะ
อย่าสุดอย่าสุด
อย่าสุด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 
กูรู้แล้วกูรู้แล้วเออกูรู้แล้ว
สุดไม่ได้
สุดได้
สุดไม่ได้สุดแล้วพี่จะ
ไม่ได้พี่
สุดเดี๋ยวมันเอียงไม่ได้
ฟังกู
อ๋อเออสุดได้สุดได้ขนาด
ได้สุดได้สุดได้เนี่ยสุดได้
ขนาดมันต่าง
เออ
ขนาดมันต่างขนาดมันต่าง
ไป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 
ขนาดต่าง
ผ่าน
ไปเลย
ดันเลยดันเลยดันเลยเออ
คนคนนั้นได้ชิดง่วงไปง่วงไปดัน
มันในนี่ได้มันขนาดต่าง
เฮ้ยอย่าแตกอย่าอย่ากระแทกดิ
ใจเย็นเด็ดสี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 ใครอยู่ตรงประจำสีตัวเองเลย
เออสีเขียว
อ่า
พี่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 ออกจากจุดเดี๋ยวพี่ก็ให้คนอื่นต่อเลยต่อขึ้นไป
สีชมพูสีชมพู
สีใครมันก็ประจำสีตัวเองเลยดิเออเนี่ยมึงประจำที่
เนี่ยได้แล้ว
ประจำอย่าอย่า
โอ้
เจ็ดแม่ชีวิต
ไฟนอรี่ เลยแล้วใครมีกุญแจ
ลิงกลายเป็นคนแล้ว
อ่ะ
กู
แล้วพี่เจมา
พี่เจม
กูกู
ถอยถอยถอย
เย้ ลิงกลายเป็นคนแล้วโว้ย
ไอ้เหี้ยทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะ
ก็มันยากอ่ะถ้ามึงพลาดทีนึง
กูบอกเลยโคตรยาก
เกม
ไอ้เหี้ยเนี่ยเพิ่งด่านแรกไอ้เหี้ยเพิ่งด่านแรก
ไอ้เกมส้นตีนที่เล่นคนเดียวง่ายสุดไอ้สัส
เอาเลย
แล้วกลับไปด่านแรก
แล้วมันด่านหนึ่งทำไมอ่ะ
กดผิดกดผิดกดผิด
พี่อยากเล่นขนาดนั้นเลยด่านแรก ชอบด่านแรกขนาดนั้นเลย
เจ็ดคนเลย
มันขยับมันขยับ
เฮ้ยมันขยับเฮ้ยมันขยับมันขยับเจ็ดคน
ต้องมีน้ำหนักมีน้ำหนักเจ็ดคน
เออขึ้นมาอ่า
อย่าอย่าอย่า
อย่าขยับนะอย่าขยับนะกระโดดพร้อมกัน
เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ
ทำไว้ต่อทำไว้ต่อ
เจอคน
รีบร้อน
อยากเท่เฮ้ยไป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 
ไปไปไป
เดินเจอกัน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่า
อยู่ชิดกันไว้มันจะอยู่ชิดกันไว้มันจะไปเลยเว้ย
เออเออไปไป
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ทำไงต่อ
จะยืนบนหัวกันดิ
แค่โดดไปหรือเปล่าใช่ไหมเออ
เดี๋ยวไปเจอคน
ไปไป
เดี๋ยวมันหัว
เฮ้ยยากจังวะไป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  อย่ากระโดดดิ
เดี๋ยว
ต่อแถวไปต่อแถวกันไปเป็นลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปพร้อมกัน
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยต่อแถวกันไปเฮ้ยมันจะดันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ตาย
ยากจังเลยสัตว์ทำไมเราไม่เล่นท่าคนตั้งแต่แรก
รีบไปรีบไป
คนคนคนเดินหน้าชิดเลยเออชิดอย่างงี้ไว้
เออชิดชิดเออแล้วมันค่อยกระโดดไปพร้อมกันตอนเนี้ย
เออ
ไปไปไป
สองหนึ่ง
ไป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 
เอ
ทีละคนอย่าหยิบหัวอย่าหยิบหัวอย่าหยิบหัวไปทีละคน
ทีละคนไปไปไป
ไปทีละคน แล้วกระโดดข้ามไป
กระโดดข้ามไปเลยกระโดดข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย
เออ อย่าพลาด
อุ้ยเกือบล่วง
ไปไปไปเดินไปเดินไป
อันนี้
ดัน
กูซ้ายสุดกูซ้ายสุด
ต้องค่อยๆดันกันไปเหรอหรือไงวะ
มึงเออหยิบกุญแจก่อนหยิบกุญแจก่อน
สีใครสีมันสีใครสีมัน
ใครก็ได้หยิบกุญแจที่หยิบกุญแจที่
จะดันไปต่อไปไป
พี่พี่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเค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 
ดันไปเจดันไป
พอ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 
อ้าวที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใครไม่ได้
เฟลแล้วเฟลแล้ว
เราตายกันหมด
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
พื้นที่มันยังไม่มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ดูนะใครสีอะไรดูได้ดีนะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้ใคร
เดิมสีเดิม
กูใช่ไหมกูรับผิดชอบอีกแล้วใช่ไหม
เกม
ค่อยๆค่อยๆดันไม่ไม่ต้องรีบ
โอเคค่อยๆดันนะ
ไอ้พวกข้างบนน่ะไม่ต้อง
เออไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้วไม่ต้องทำอะไรเราแค่ให้คนเดียวดัน
โอเคโอเคที่เหลือก็ดูฉากดูฉากนะ
ใช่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 
พอมาถึงไป
พอ
พอพอพอ
โอเคโอเคไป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 
รีบไปรีบไป
แล้วก็ไปกัน
ผ่านแล้ว
เรียบร้อย
ง่ายได้กว่าด่าน
ไม่ได้ไม่ได้
เออด้านนี้ง่าย
ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้เยอะแล้วพี่จะดันทำไม
หลีกทางไปตู้หลีกทางไปตู้ใครกุญแจไปเปิดประตู
ใครประตู
ได้ชักบีบ
พี่ดันมาทำไมพี่ ขังตัวเอง
เกมดันทำไม
จะขังตัวเอง
เฮ้ยทำไมง่ายจังเลย
ไอ้เหี้ยด่านแรกแม่งยากสุดเลยยากจนโง่เลย
แตกเลยด่านแรก
เปิดกู
ยากตัวโง่
อยากที่โง่
เออ
เออเจ็ดคน
คนอีกแล้วอ่ะ
จัดจัดทรงก่อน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 
มึงจะยืนสูงๆกันทำไมเนี่ย
จัดทรงก่อนจัดทรงก่อน
มันต้องให้รอมันขึ้นมาสูงๆดี
ต้องขึ้นให้สุด
ต้องขึ้นสูงนะขึ้นสูง
เอาให้สุด
ให้สุด
ไป
ไป
ไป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 
โดดมาโดดมา
เอาอันนี้ใช้หกว่ะ
หกโอเคนั้นนั้นอีกคนนึงรอก่อนรออีกคนนึงรอก่อน
อีกคนนึงรอมันก็เขาก็ไปไม่ได้
มาเลยมาด้วยกัน
อ๋อเหรอเอาไป
ใช้เจ็ดใช้เจ็ดเออมายืนใกล้ๆดี
ให้สุดก่อนนะค่อยกระโดด
โอเค
กระโดดทันกระโดด
ไอพีไอพีมีหน้าหน้าดิพี่
กระโดดทันกระโดดทัน
บนโดด
ไก่ปู
เร็ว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 
ไอ้
เฮ้ยเอาเดี๋ยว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 กูนึกว่าตายแล้วกูนึกว่าตายแล้วกูขอโทษกูขอโทษ
อ่ะขึ้นพอพอพอหยุด รอให้สุดรอให้สุดเดี๋ยวกูไปก่อนแดงตามเอ่อโก้
ไอ้เจมมึงยืนเฉยทำไม
กระโดดเฉยก็เหี้ยละเอาไป
เราต่อแถวเลยไหมไปไปทีเลยไหม
เออเอาดิ
ต่อแถว หนึ่งสองสามอ่า เออเออ
อืม
อ่ะ
อืม
มันเล็กขึ้นเรื่อยๆพี่มันเล็กขึ้นเรื่อยๆ
เอาเอา
ไม่เป็นไรไม่ตายที่นี่ไม่ตาย
เล็กมันโอ้ด่านนี้ไม่มีปัญหา
เฮ้ยโอ้โห
ด่านนี้ง่าย
กระจอกอยากวะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
แล้วไปยังไงก่อน
ทำไมพี่แล้วพี่ไม่โดดอ่ะ
อะไรไม่โดนอะไรไม่โดน
พี่ไม่เอา
แล้วกูเข้าไปแล้ว
ทำไม
โอ้กูออกไม่ได้กูออกไม่ได้
พี่พี่บอยไม่ยอมโดดยืนทำไม
ต้องกระโดดเลยพี่ต้องกระโดดเลย
เดี๋ยวคนคนอยู่บนหัวโดดก่อน
อ่ะเบิ่งอะไรเบเกต
อ่ะคนอยู่บนหัวโดดก่อน
ไปลูก
จะพาไป
มันต้องรีบไปเลยพี่มันต้องไม่มีคิวอ่ะรู้สึก
เฮ้ยหรือว่าเราต่อหัวกันไปเลยวะ
ไม่ได้ เราต้องบอกพิมพ์กระโดดเป็นนินจาเออ
ไป
บนบนอ่ะไปก่อน
ไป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 
มันมัน มันต้องบนไปก่อนไม่งั้นข้างล่างมันโดดไม่ได้ นั้นมันไม่ไม่ก็ต่อกันไปเลยต่อกันไป
เลยลองต่อต่อเอียงๆไว้ดิต่อ
ขึ้นขึ้นมาอีกดิขึ้นมาอีก
ต่อต่อ ต่อเส้นเดียว
กูขึ้นมา
เดี๋ยวต่อเส้นต่อเส้นเดียวไปเลยง่ายดี
อ่าโอเค
เออไปทีละคนเลย
เอา
โดด
ไม่ได้
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้พี่
สมอง
อยู่เป็นก้อนต่ำๆ
เดี๋ยวเอ้ยเป็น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 ก้อนแบบหนึ่งสามใช่ไหม
หนึ่งสาม
ได้อยู่มั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ต้องรีบไปเลยพี่
ไอไอเขียวไปก่อนเขียวได้แดง
โดดแถวกลางโดดแถวนี้โดด
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมึงมึง
อ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวได้ชัวร์เดี๋ยวได้ชัวร์
ต่อมันเป็นแก้วไวน์นี่มันมันได้นะ แต่มันต่อมันเป็นแก้วไวน์ได้
ไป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 
พร้อมสามสองหนึ่ง
ไป
ไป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 
ผมว่าเราต่อกันเป็นแก้วไวน์ง่ายสุดแล้ว
อ่าเอาเอาคนเป็นฐานหนึ่งคนเดี๋ยวกูเป็นฐานให้ไปหลีไปเดี๋ยวกูเป็นฐาน
ไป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 เราเราต่อกันเป็นแก้วดีกว่าง่าย
ไปเหยียบผมไปเหยียบผม
กระเหยียบกระโดดเหยียบผมกูดิ
เออไปแก้วไวน์ไปแก้วไวน์
ต่อต่อเป็นแก้วง่ายสุดแล้ว
มาทางขวาเลยมาทางขวาเลย
ขยับหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปผมหน่อย
เหยียบแก้วไวน์ไป
แก้วยังไงวะ
แก้วไวน์
กลายเป็นฟันคุดแล้วเนี่ยอ่ะ
เหมือนเดิม
ขยับหน่อยขยับหน่อยแล้วแล้วแล้วไปบุ้มใคร
อ่าโอเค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 ไอ้บูมีแรงไอ้บูมีแรงชัด
เดี๋ยวมันต่อแก้วไวน์ไม่ได้คนล่างสุดมันโดดไม่ได้
ไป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 ดิ
เดี๋ยวรอก่อนดิรอให้มันสุดก่อน
เรา
เราคนบนสุดนะนะ
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อม
ที่สุดจังวะ
เอ้า
สุดแล้ว
ไอ้หมาเหี้ยบอยเนี่ยมึงยังเยี่ยกับผีเหรอ
จะลองทำไมอ่ะ
ก็เห็นมันหยุดแล้วอ่ะ
นับเป็นเบอร์ตัวเองแล้ว
มาสองหนึ่งไป
ไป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 เออโอ้โห
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
อยากเล่นด่านสามขนาดนั้นเลย
ด่านเมื่อกี้แม่ง
โดน
เหยียบห้ามเหยียบ
อย่ากูไม่เชื่อหรอก
ผมอยากรู้ อยากรู้อยากเห็น
พี่เป็นคนตีนอ่ะพี่ เขาบอกว่าอย่าเหยียบอย่าได้ยิงห้าวยิงยุ
กูไปละ
ไอ้บอย
แถวแถวเรียงหนึ่ง
ไอ้เล็ก
โดน
ต้องเรียกชื่อต้องเรียกชื่อ
โดน
โอ้โห
โอ้โอ้
ไปเลยไปเลย
ค่อย
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคนทีละคน
อ่ะกูจะเรียกชื่อไอ้เจม
ไอ้พวกนู้นไปไปสุดได้หมดเลยไปสุดไปยืนให้สุดได้หมดเลยอย่ามาบังเพื่อน
ฝึกความใจเย็น
ไอ้บูมแล้วก็ไอ้เล็ก ต้องเรียกชื่อทีละคน
โ
อเคใครใครหน้าสุดพาสุ
ฝึกความใจเย็น
เออ มันต้องต่อตัวว่ะ
แล้วก็ต่อตัวต่อไม่ยากหรอก
เออต่อโอเคได้
ฮะ
ก็ต่อตัว
ต้องต่อตัวเก็บกุญแจ
ต้องต้องกระโดดสีน้ำเงินต้องกระโดดไปก่อนสีน้ำเงินต้องกระโดดไปก่อน
เอ๊ะพาสุหลบหลบหลบ
ไม่ต้องหลบโดนจีผม
จะจะจะหลบทำไมพี่เหยียบ
โดนเหยียบมาสุกไงเออ อย่าตก
เข้ามาใกล้ๆกูหน่อยสีเขียวอ่ะ
ได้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 
โอเคได้ละ
อ่ะที่เหลือรอเพื่อนรอเพื่อน
เย็นเด้จะพลาดอีก
ควายเอ้ย
เองกูโชว์เอง
เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเกมนี้เริ่มร้อน
เหยียบสักที เหยียบสักที
ตีมันได้ไหมเนี่ย สมจะเป็นคนเปิดก่อนอย่างนั้นเหรอ
ได้เลย
จะไปเริ่มเงียบ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
อันต่อไป
จริงจัง
ไม่มีใครอยากพลาดทั้งนั้นเลย
ไอ้ยี่โดดคนสุดท้ายโคตรกดดันเลยกูบอก
อยู่ไหนวะเนี่ยเนี่ยดูตัวกันนะดูตัวมึงอยู่
เอาไงดีพี่เอาไงดี
โดดโดดไป
ต้องไปต้องไป
ก็เหมือนเดิมต่อต่อเหมือนเดิม
เอาไงดีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
คิดเองไม่ได้แล้วตรงนี้
ไม่เอาเพื่อนกุญแจ
แล้ว
แล้วแล้วก็รอก่อนรอไปก่อน
เดี๋ยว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 ฟังฟังฟังไอ้สามไอ้สามคนอะขยับไปทางขวาเลย ไอ้ตัวล่างสุดอะ
อย่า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 
อย่าอย่าขยับนะ
ขยับ
มึงอย่ามาติดกูดิกูต้องใช้แรงวิ่ง
บูมบูมโดดมาก่อน
เออแล้วแล้วกูนะกูกระโดดนะบูมนะ
กูกระโดดไปก่อนนะตรงเนี้ย
มันมันจะยากแล้วพี่พี่กระโดดไปก่อนทีละคน
ไปดิ
ไอ้มาไอ้ข้างบนมันก็โดดไปดิเออ
โอ้ยจะพลาดแล้วจะพลาดแล้ว
มันไม่จำเป็นต้องซ้อนก็เลยไปทีละคนแค่
อ่ะโอเค
มึงก็เข้าประตูมึงเข้าประตูที่
ไอ้เหี้ย
มันจะกด ดับเบิลยู เอ ทำไมเรา
มึงแค่อยู่นิ่งๆอยู่จะตายเออ
เหยียบเลยเหยียบไปที
โอเคโอเคโอเค
ไปก่อนเลย
โอเค
สีเขียวสีแดงไปก่อนเลย
โอเคเขียวสีเขียวสี
พลาดอ่ะสีเขียวสีแดง
ไปสีเขียวสีแดงอ่า
มามามา
ขออยู่หลังแล้วกันไม่อยากอยู่กับใครขออยู่ข้างหลังแล้วกัน
อยากทำผิดพลาด
ไอ้กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
ไปอ่า
มึงอย่าติดกันดิมันกดดันอ่ะ
จริงๆเรากดดัน
ติดกันดิ
หายใจไม่ออก
เอาผมผมไปผมไปต่อเอากุญแจก่อน
โอเค
โอเคแล้ว
หายใจไม่คล่อง
ให้มันนั้นมาก่อนให้มันนั้นมาก่อนให้ฉากเราวิ่งก่อน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโดดนะอย่าเพิ่งโดด
ค่อยไม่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 ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ตาเหลือง
อย่าอย่าติดกูได้อย่าติดกูได้ยี่แดง
ตาเหลือง
ไปเลี้ยงโดดมาเลี้ยงโดดมา
เอ๊ะดิมึงดูกูมึง spacebar ให้เหมือนเล่นออดิชั่น
มึงต้องมายืนรับเพื่อนด้วยเจมส์
เอามึงดูกูมึงดูกูมึงดูกู
อ่ะไป
เฮ้ยกับ triple
ใครพลาดก็ตาดีเลย
อย่าใครไม่ใครไม่คลิกไอ้เหี้ยนี่ว่าไอ้สัตว์คลิกหาแม่มึง
เฮ้ยอย่าคลิกดิ
ปิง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 
กูละหนึ่ง
เฮ้ยอย่าคลิกดิอย่าคลิกดิ
เกลียดการโดดคนสุดท้ายมากเลย
ไม่เกลียดอย่านะ
ไก่ปู
มึงอย่าดันกันนะ
ไอ้ข้างบน
ตอนนี้ข้างข้างบนสุดต้องขยับก่อนนะ
เออเออไปเปิดประตูเออ
อเล็ก
ไป
ไปเอา
กูไปละ
พี
อ่ากูง่ายละง่ายละ
ความความกดดันลงมาอยู่
ไปแล้วไม่อยู่
ไอ้บอย
ผมก็ไม่รู้จะต่อตัวกันทำไมในเมื่อโดดธรรมดาก็ได้
มึงอย่าคลิกดิมึงอย่าคลิกดิอย่าคลิกกูเอ้ยเอ้ยอ่ะ
ไอ้เหี้ยผ่านก็ควายเลยสัตว์ผ่านก็ควายเลยสัตว์ผ่านก็ควายเลยสัตว์
ไอ้ควาย
ออฟไลน์
ไอ้เหี้ยมึงไป
เอาละเอาเอา
ออกว่าคน
พูดไม่ทันพูดไม่ทันจบเลย
ฝึกกาวมา
พูดไม่ทันจบเลย ไม่เล่นเลยเกมเหี้ย